นี้นะครับเดี๋ยว เราจะมาซ่อมทีวีนะครับ21 นิ้วนะ Panasonic บอร์ดนี้ อาการเสียของตัวนี้นะฮะก็คือ ฟิวส์ขาดนะ ฟิวส์ขาดเรามาดูโครงสร้างภายในนะส่วนประกอบของทีวี รุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับ นี้เราก็มาดูว่า ประกอบด้วยอะไรบ้าง ภาคแต่ละภาคการทำงานของมันนะฮะ อันนี้เป็นสวิตช์นะฮะ สวิตช์ไฟเข้านี่เป็นวงจรพวกกรองความถี่นะครับ low pass high pass แล้วก็จะมา ผ่านไดโอด bridge 4ตัว R ฟิวตัวนี้นะฮะ R ฟิวตัวนี้ขาดนะครับ10 วัตต์ นี่ไดโอด bridge 4ตัวทำหน้าที่แปลง ไฟกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะฮะแล้วก็สะพาน มา C นะครับ C 400 C 400นี่ภาคแหล่งจ่ายไฟนะครับในภาค switching นะฮะคือภาคแหล่งจ่ายไฟ ยาวไปถึงนู่น สังเกตดูเส้นประนะครับนักศึกษาสังเกตดูเส้นประ ผ่าน ใช้ IC ตัวนี้ใช้ IC เป็น IC switching IC เป็น IC switching SDR นี้ หม้อแปลง switching นะนี่ก็จะออกไปเลี้ยงภาคต่างๆนะครับไฟ จะมีฟิวส์ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ภาค นี่ภาคขยายเสียง tuner ส่วนอยู่ส่วนนี้ ภาคขยายเสียง นี่ภาค IC นะครับ IC controller นะครับควบคุมทุกหน้าที่เลย ปล่อง IF นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ชุด นี่ไฟแบกนะครับชุดแรงดันไฟสูงนะ ไปเลี้ยงหลอดภาพ นะครับ ส่วนนี้นะเป็นชุดนะ GB นะฮะ อันนี้ใช้ดูที่ใช้ทรานซิสเตอร์เป็นตัวแล้วฮะ ไดนะครับทรานซิสเตอร์ output นะขับแสงสีแดงสีเขียวสีน้ำเงิน นะ3ตัวนะครับทรานซิสเตอร์3ตัว3ตัว ส่วนนี้เป็นส่วนยก เรามาดู ver นะฮะ ver output ver นะครับ IC ver นี่หอได้ นะหอได้นี่หอ output เดี๋ยวจะลองเปิดนะครับเปิดดูซิว่าทำงานหรือเปล่า ฟิปนะได้ยินเสียงแล้วนะฮะ นี่เชื่อมต่อยก นะครับ เรามาดูภาพหน้าจอ ภาพหน้าจอปรากฏไหมอันนี้ไม่ได้ใส่เสียง ไม่ได้ใส่ลำโพง นะฮะไม่ได้ใส่ลำโพง ดูภาพหน้าจอสิ นะครับ ปรากฏภาพหน้าจอแล้ว เปลี่ยน R ตัวหนึ่งนะครับ R ฟิว 5 ประมาณ 5.6 โอห์ม